ชาแนลมาเที่ยวอำพวาอีกแล้วนะคะ สวยจังเลยนะ สวยจังเลย เราไปทางไหน ไปไหน หนูจะไปไหนน่ะหนูรู้ทางเหรอ หนูรู้ทางเหรอชาแนล โอ้โห แม่น้ำ โอ้โห เดินดีๆค่ะ เดินดีๆนะ ระวังตกน้ำนะ แม่น้ำอะไรไม่รู้อยู่ที่อำพวาค่ะ สวยจังเลย สวยจังเลย สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ ฮะ ช้าง